ทักทาย เอฟ ซี รถไฟทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาชมขบวน รถชานเมือง สามห้าหนึ่ง ครับ ธนบุรีราชบุรีนะครับ เดี๋ยวจะเข้าจอดที่ราชบุรีครับ เร็วรีบรีบข้าม <laughs> หมาน้อยครับข้างทางรถไฟนะครับ เดี๋ยวจอดราชบุรีครับก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะนำขบวนไป จอดไว้ที่บ้านครูบัวครับ อ่า GEA สี่ห้าสามสองนะครับ ดูเลิศหรูเลยนะครับ ได้ GEA ทำขบวนเลยครับ เรียบร้อยครับ ออกไวมากครับ น่าจะเป็นเพราะรถเบาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ โอ้เสียง เสียงเครื่องดังสนั่นเลยครับ